สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Black Hood อ่าและเนื่องจากครั้งที่แล้วเราไปฟังประวัติของ Jhin กันไปแล้ว วันนี้เลยจะมาต่อกันด้วยเนื้อเรื่องของ Jhin ส่วนในเรื่องของไทม์ไลน์เรื่องนี้จะเกิดหลังจากประวัติของเซตและเชน แต่จะเกิดก่อนเนื้อเรื่องของอาคาริ ก่อนที่อาคาริจะถอนตัวออกจากภาคีไป เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับฟังกันได้เลยครับ กับเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า ชายไม้เท้าเหล็ก
My genius will be understood eventually. One.
ปืนที่อยู่ในมือเขาเป็นเพียงแค่เครื่องมือ แต่ก็เป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ ลวดลายสีทองถูกสลักลงไปบนเหล็กสีดำเขียว มันสะกดเป็นชื่อของผู้สร้าง รายละเอียดนี้เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความยโสและความมั่นใจของช่างผู้สร้าง มันไม่ใช่อาวุธของชาวพิวโทเวอร์ พวกของหรูหราที่พยายามจะทำงานให้ได้ด้วยปริมาณเวทมนต์จำนวนน้อยนิดที่อยู่ในดินแดนแห่งนั้น ปืนกระบอกนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยเจ้าแห่งช่างเหล็กที่แท้จริง กระแสเวทมนต์สูบฉีดออกมาจากหัวใจสำริดที่สร้างขึ้นที่ไอโอเนีย เขาเช็ดด้ามปืนเป็นจำนวนสี่ครั้ง เขาจะไม่รู้สึกว่ามันสะอาดแล้วหากไม่ได้เช็ดมันถึงครั้งที่สี่ ถึงเขาจะไม่ได้ใช้มัน ถึงเขาจะแค่เก็บมันใส่กระเป๋าและเก็บมันไว้ใต้เตียง เขาไม่สามารถเก็บมันลงไปได้ หากเขาไม่มั่นใจว่ามันสะอาดแล้ว และเขาไม่สามารถมั่นใจว่ามันสะอาดแล้วหากไม่ได้เช็ดมันถึงสี่ครั้ง แต่ตอนนี้มันสะอาดแล้ว เช็ดสี่ครั้งทำให้มันสะอาด มันสะอาดและยอดเยี่ยม ลูกค้าคนใหม่ของเขาช่างใจกว้างเหลือเกิน แต่ศิลปินชั้นหนึ่งก็ควรจะได้ทำงานด้วยพู่กันชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอ ขนาดและความแม่นยำของอุปกรณ์นี้ทำให้งานชิ้นก่อนของเขาที่ทำด้วยคมมีดนั้นดูไร้ค่าไปเลย เขาใช้เวลาในการทำความเข้าใจการทำงานของอาวุธปืนหลายสัปดาห์ แต่การพัฒนาเทคนิคคิของเขาจากคมมีดนั้นใช้เวลานับเดือน ปืนนี้บรรจุกระสุนได้สี่นัด แต่ละนัดถูกเคลือบไปด้วยพลังเวทมนต์ แต่ละนัดสมบูรณ์แบบราวกับดาบของพระชาวรัสเซียน แต่ละนัดคือสีที่จะไหลลงบนงานศิลป์ของเขา แต่ละนัดคืองานชิ้นโบแดง มันไม่ได้แค่ตัดผ่านร่างกาย แต่มันจะเลี้ยงร่างกายนั้นใหม่ การฝึกซ้อมที่เมืองก่อนหน้านั้นแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของปืนนี้แล้ว และลูกค้าของเขาก็พอใจกับการตอบรับของงานนั้น เขาขัดเงามันเสร็จแล้ว แต่ด้วยปืนที่อยู่ในมือขวา ความยั่วยวนใจช่างมากเหลือเกิน เขารู้ว่าเขาไม่น่าเอาชุดรัดรูปสีดำหนังปลาไหลนี่ออกมา เขาไล่นิ้วมือของเขาผ่านพื้นผิวลื่นของผ้า สัมผัสของหนังที่ราวกับน้ำมันทำให้ลมหายใจของเขารัวขึ้น เขาหยิบหน้ากากเล็กๆ หน้ากากหนัง และจากนั้นไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาคลุมมันลงที่หน้าของเขา มันปิดปากและดวงตาขวาของเขา มันทำให้เขาหายใจลำบาก และทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ความตื้นลึกของภาพได้ ยอดเยี่ยม เขากำลังสวมเกราะส่วนไหล่อยู่ตอนที่เสียงกระดิ่งที่เขาซ่อนไว้ใต้บันไดที่ขึ้นมาสู่ห้องเขาดังขึ้น เขารีบคลุมปิดอาวุธและดึงหน้ากากออก ฮัลโหล หญิงรับใช้ถามผ่านประตูมา จังหวะในเสียงพูดของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอมาจากส่วนห่างไกลทางใต้ของเมือง เจ้าทำในสิ่งที่ข้าขอแล้วหรือยัง เขาถาม ค่ะ โคมไฟขาวทุกๆสี่หลา โคมไฟแดงๆทุกสิบหก ถ้างั้นข้าก็เริ่มได้แล้ว คาดาจินเอ่ยพร้อมกับเหวี่ยงประตูห้องของเขาให้เปิดออก ดวงตาของหญิงสาวเบิกโพลงในขณะที่เขาก้าวออกมาจากห้อง จินรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาดูเป็นยังไง ชุดของเขาดึงเอาความเกลียดชังในตัวเองออกมาด้วยการรัดตึงให้เจ็บปวด แต่วันนี้เป็นวันแสดง วันนี้คาดาจินนำร่างสูงโปร่งงดงามของเขาเดินออกไปด้วยไม้เท้าในมือ เขาเดินหลังโค้งและผ้าคลุมของเขาก็ดูเหมือนกำลังปกปิดไหล่ที่ดูโตผิดรูปของเขาอยู่ แต่เขาเดินอย่างกระฉับกระเฉงและร่าเริง เขาจงใจกระแทกไม้เท้าลงบนพื้นในขณะที่เขาเดินไปทางหน้าต่าง เขาใช้ไม้เท้าแตะขอบหน้าต่างเป็นจังหวะ สามครั้งและก็สี่ จากนั้นสีทองอร่ามของเขาสว่างวาบ ผ้าคลุมสีครีมปลิวออก และอัญมณีของเขาวาววับในแสงอาทิตย์ นั่น นั่นคืออะไร สาวใช้ถามขึ้น มองไปที่ไหล่ของจิน จินหยุดนิ่งไปชั่วครู่เพื่อมองดูใบหน้าจ้ำม่ำของเธอ มันกลมและสมมาตรอย่างพอดี เป็นรูปแบบที่เดาได้และน่าเบื่อ หากดึงมันออกมาก็คงเป็นหน้ากากที่แย่มาก นี่สำหรับช่วงเครสเซนโดน่ะที่รัก คาดาจินเอ่ย จากหน้าต่างของโรงเตี๊ยมนี้เขาสามารถมองเห็นทิวทัศน์ทั้งหมดของเมืองในหุบเขาเบื้องล่าง การแสดงครั้งนี้จะต้องออกมายอดเยี่ยมแน่ๆ แต่ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมาก สมาชิกสภาจะกลับมาในเย็นวันนี้ และจนถึงตอนนี้แผนการทั้งหมดที่จินมี ตอนนี้ช่างดูไม่บันดาลใจเอาเสียเลย ข้าเอาดอกไม้มาไว้ในห้องของท่านด้วย หญิงสาวพูดพร้อมเดินผ่านเขาไป เขาสามารถใช้ให้ใครก็ได้ไปวางโคมไฟ แต่เขาไม่ทำ เขาสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะออกมาจากห้อง แต่เขาก็ไม่ทำ และตอนนี้เธอก็ได้เห็นคาดาจินในแพรพรรณของเขาแล้ว แรงบันดาลใจที่เขาตามหาตอนนี้ปรากฏตัวชัดเจนแล้ว ราวกับเป็นชะตาฟ้าลิขิต มันไม่เคยมีทางเลือก มันไม่เคยมีทางหนีจากศิลปะ เขาคงต้องทำให้ใบหน้าของสาวใช้คนนี้ดูน่าสนใจมากขึ้น
Two.
แสงเทียนอาบสะท้อนบนเนื้อหมูบนน้ำซุปห้ารส กลิ่นหอมยั่วยวนเชน แต่เขาก็ยังไม่หยิบช้อนขึ้นมา สาวเสิร์ฟเห็นเช่นนั้นจึงพยักหน้าเป็นเชิงยอมรับ ก่อนจะเดินออกไป ไขมันยังไม่ละลายลงไปในน้ำซุป และถึงแม้น้ำซุปจะอร่อยมากอยู่แล้ว รสชาติของอาหารจานนี้ยังไม่ถึงจุดสูงสุด เขาต้องอดทนรออีกสักครู่ เชนมองดูการตกแต่งภายในของโรงแรม หินผาขาวมันดูเรียบง่ายและขรุขระเมื่อแรกเห็น แต่จริงๆแล้วเหล่านักทอไม้ที่สร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาล้วนมีฝีมือระดับปรมาจารย์ พวกเขาเอาเปลือกและใบไม้ออกไปในส่วนที่จำเป็นเท่านั้น เปลวเทียนบนโต๊ะของเชนไหวไปมาอย่างผิดปกติ เขาหลบออกมาจากโต๊ะเพื่อหยิบดาบที่อยู่ใต้ผ้าคลุมของเขา ลูกศิษย์ของเจ้าเงียบอย่างกับตัววอลเล็ตท้องแก่เลย เขาพูดขึ้น เซธเดินเข้ามาในโรงแรมลำพัง เขาแต่งตัวราวกับพ่อค้า โบกมือให้เด็กเสิร์ฟก่อนจะเดินมานั่งลงตรงโต๊ะที่อยู่สามโต๊ะถัดไปจากเชน ทุกๆอณูในตัวเชนต้องการที่จะพุ่งไปยังศัตรูของเขาเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อของเขา แต่นั่นไม่ใช่วิถีแห่งสนธยา เขาทำให้ตัวเองใจเย็นลงเมื่อเห็นว่าระยะนั้นไกลเกินไป แม้จะเกินไปเพียงแค่ระยะนิ้วชี้เท่านั้น เชนมองไปทางเซต คาดหวังว่าจะได้เห็นรอยยิ้มเยาะ แต่ศัตรูของเขากลับถอนหายใจ ผิวของเขาซีด มีถุงคล้ำอยู่ใต้ตา ข้ารอเวลานี้มาหลายปี เชนเอ๋ย ข้ากะระยะผิดหรือ เซตถามอย่างเบื่อหน่าย ต่อให้หัวข้าถูกตัด ข้าก็ยังจะเข้าไป เชนพูด พร้อมกับสาวเท้าข้างหนึ่งไปด้านหลัง จิกมันลงบนพื้น เซตอยู่ห่างไปสิบเก้ากับอีกหนึ่งนิ้วชี้ เส้นทางของเจ้าใกล้กับของข้า อุดมการณ์ของพ่อเจ้าเป็นจุดอ่อน จุดอ่อนที่ไอโอเนียไม่สามารถมีได้อีกต่อไป เซตพูด เขาโยกเก้าอี้ไปด้านหลัง ทำให้ตัวเขาห่างออกจากระยะที่เชนจะสามารถลงมือได้ ข้ารู้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าสามารถให้เจ้าเข้าใจได้ แต่ข้าจะให้โอกาสในการแก้แค้นกับเจ้า เชนเอนตัวไปบนปลายเก้าอี้ ความแค้นไม่ใช่สิ่งที่ขับเคลื่อนข้า การทำเช่นนั้นเป็นการปฏิเสธความสมดุล เจ้าปฏิเสธความสมดุล และนั่นจะเป็นจุดจบของเจ้า ปีศาจทองคำหนีออกมาแล้ว เซตพูดอย่างเรียบง่าย เป็นไปไม่ได้ เชนตอบ รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ผุดขึ้นมาในอก ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพ่อเจ้า และตอนนี้เป็นอีกครั้งที่ความเมตตาโง่เง่าของเขาทำให้ชื่อเสียงของตัวเองต้องแปดเปื้อน เซตส่ายหน้า เจ้าก็รู้ว่าไอ้สิ่งนั้นทำอะไรได้บ้าง จากนั้นเซตก็ยื่นตัวออกมาบนโต๊ะ อยู่ในระยะของเชนพอดิบพอดี เผยคอให้เห็นอย่างจงใจ และเจ้าก็รู้ว่ามีเพียงเราสองคนเท่านั้นที่สามารถเข้าใกล้พอที่จะหยุดมันได้ เชนยังจำครั้งแรกที่เขาได้เห็นร่างของผู้ที่ถูกสังหารโดยคาดาจินได้ แค่นึกถึงความทรงจำนั้นก็ทำให้รูขุมขนของเขาตั้งชัน มีเพียงพ่อของเขาเท่านั้นที่แข็งแกร่งพอที่จะยังเชื่อว่าความยุติธรรมที่ปราณีนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริง เหตุการณ์ในวันนั้นได้เปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวเชน และได้ทำลายบางอย่างในตัวเซต และตอนนี้ปีศาจตัวนั้นกลับมาอีกครั้ง เชนวางดาบของเขาลงบนโต๊ะ เขามองลงไปที่ชามซุปเบื้องหน้า หยดไขมันของเนื้อหมูส่องประกายอยู่บนผิวน้ำซุป แต่เขาไม่หิวอีกแล้ว
Three.
ยังคงไม่มีร่องรอยของเซธ ช่างน่าผิดหวัง น่าผิดหวังเหลือเกิน เขาต้องกลับไปหาเพื่อนเก่าของเขาอย่างแน่นอน และก็เป็นไปได้ที่เขากำลังซ่อนตัวและจ้องมองอยู่ จินต้องระมัดระวังตัวมากกว่านี้ จากสะพานของท่าเรือ จินมองกลับไปยังเรือของชาวต่างถิ่น คลื่นพัดเข้ามาแล้ว และเรือก็จะออกในอีกไม่ช้า เขาจะต้องกลับมาอีกครั้งในเร็วๆนี้ หากเขาต้องการที่จะไปให้ทันการแสดงในซอนในเดือนหน้า ช่างเป็นความเสี่ยงบนความเสี่ยงอีกทีหนึ่ง เขาหยุดเพื่อตรวจสอบเงาสะท้อนในบ่อน้ำ บนผิวน้ำ เขามองเห็นใบหน้าของพ่อค้าชราที่เต็มไปด้วยความกังวล ประสบการณ์ในการแสดงนานนับปี บวกกับการฝึกฝนร่างกาย ทำให้เขาสามารถควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้าได้อย่างอิสระ มันเป็นใบหน้าที่ธรรมดา และเขาก็ได้มอบสีหน้าที่ธรรมดาเข้าไปอีกให้กับมัน เมื่อเขาเดินขึ้นไปบนเนินเขา จินหายเข้าไปในฝูงชนอย่างง่ายดาย เขามองไปที่โคมไฟสีขาวที่อยู่ด้านบน นับระยะห่าง หากเซธปรากฏตัวขึ้น เขาจำเป็นจะต้องใช้มัน บนโรงเตี๊ยมที่อยู่บนเนินเขา เขามองไปยังสวนที่เขาซ่อนกับดักเอาไว้ คมมีดเหล็กที่ถูกทำให้เป็นรูปร่างดอกไม้ พวกมันจะเป็นเครื่องป้องกันให้กับเขา หากเกิดอะไรผิดพลาดขึ้น เขาจินตนาการถึงภาพคมมีดเหล่านั้นพุ่งตัดผ่านผู้คน แล้วสาดสีแดงก่ำลงบนกำแพง มันช่างเป็นภาพที่ดูยั่วยวนเหลือเกิน เขากำลังเดินผ่านไปในผู้คน เมื่อเขาได้ยินผู้ใหญ่บ้านพูดกับเชน ทำไมเจ้าปีศาจนั่นต้องทำร้ายสาวใช้คนนั้นกับผู้แทนสภาด้วย ผู้ใหญ่บ้านถาม เชนแต่งตัวด้วยชุดสีฟ้าของเขา ไม่ได้ตอบอะไร มีสาวกคินโคอีกคนหนึ่ง หญิงสาวนามอาคาริ เธอยืนอยู่คู่กับเชน เดินไปที่ประตูของโรงเตี๊ยม ไม่ เชนก้าวออกมาขวางเธอไว้ อะไรทำให้ท่านคิดว่าข้าไม่พร้อม อาคาริถาม เพราะข้าก็ไม่พร้อมในตอนที่อายุเท่าเจ้า ตอนนั้นเองทหารยามของเมืองเดินออกมาจากทางเข้าโรงเตี๊ยม หน้าของเขาซีดอย่างน่ากลัว เนื้อของเธอ มันถูก มันถูก เขาเดินออกมาอีกสองก้าวก่อนจะล้มลงด้วยความช็อก อีกฝั่งหนึ่งของกำแพง เจ้าของโรงเตี๊ยมหัวเราะลั่น จากนั้นก็ร้องไห้ ใบหน้าของเขาซีดไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาเห็นมัน เขาเห็นดอกไม้ นี่เป็นผู้คนที่ไม่ลืมว่าพวกเขาเคยได้เห็นผลงานของคาดาจิน เชนมองไปยังผู้คนที่รายล้อมอยู่ ช่างเป็นเด็กหัวไวเสียจริง จินคิดก่อนจะหายไปในกลุ่มคน เขามองไปบนหลังคาเพื่อมองหาเซตในขณะที่เขาเดินกลับไปที่เรือ ผลงานชิ้นนี้เป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่พร้อมหรือแยกจากกัน เชนและเซตจะต้องไล่ตามเบาะแสที่เขาทิ้งไว้ พวกเขาจะตามมันไปถึงเทศกาลดอกไม้ กลับไปยังภูเขาจะยอม และเมื่อพวกเขาหมดหนทาง พวกเขาจะต้องกลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้ง มันจะเป็นเหมือนตอนที่พวกเขาเป็นเด็กอีกครั้ง พวกเขาจะเกาะกอดกันแน่นด้วยความกลัวและตื้นตันใจ ตอนนั้นแหละที่คาดาจินผู้ยิ่งใหญ่จะเผยตัวออกมา และผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาก็จะเริ่มต้นขึ้น
Four.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเนื้อเรื่องของจิน อ่า โดยเนื้อเรื่องนี้เราจะได้รู้ว่าจินได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว หลังจากได้รับการปล่อยตัว จินก็ยังคงสร้างผลงานศิลปะของตัวเองต่อไป และเมื่อเซตได้รับข่าวว่าจินถูกปล่อยตัว จึงมาบอกเชน ให้ขอให้เชนมาช่วยตามล่าจิน จนเชนได้รับเบาะแสตามจินมาจนถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถจับตัวจินไว้ได้ แถมยังไม่สามารถหยุดการสร้างผลงานศิลปะของจินได้ ทั้งเซตและเชนก็ยังคงตามล่าจินต่อไป อ่า ถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย